ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อยู่กับผมใน นายหนังตะลุง Channel หรือว่าหนังคนเชียงตรงเสียงทอง Channel อยู่กับผมในรายการ แกะกล่องหนังตะลุงวงเล็บแตกแผง episode พิเศษครับไปเย้ โอเคครับสำหรับ EP นี้ครับไม่พูดเรื่องพร่ำทำเพลงเนาะ คือผมจะมาดูอัปเดตนะอัปเดตตุ้ย อัปเดตนะ คือตรงนี้คือมันเป็นฉากเขียวที่มัน ประมาณเนาะไม่ต้องสงสัย มีฉากเขียวมั่งกับเขาก็ยังดี โอเคครับมาเริ่มจากรูปแรกของรายการเปิดหัวจ่ายเป้ง <laughs> เหมือนที่นางชายพ่อประติดพูดแหละครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไอ้รูประฆังนั้นด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยเย้ เอาจริงๆเนี่ยถ้าพูดทำ ถ้ามันหลักความจริงคือถ้าคลิปอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรูปหนังตะลุงในแผงก็คือ ที่เพื่อนผมส่งมาให้นะ ก็คือซึ่งหนังนายนะ แต่ว่า นั่นแหละครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเริ่มรูปแรกในหัวผมก็รู้สึกว่าของเองก็มากอยู่เหมือนกันเนาะ รูปแรกหัวแผงในวันนี้ครับ ตาฤาษี ไอตัวเนี้ยมันมีประวัติเคยเอาคลิปหนึ่งเอาสองคลิปคลิปแตกคลิป อะไรนะ ลืม คลิปประวัติฤาษีเบลนหนังพรหมมวยตลกสากลซึ่ง รูปนี้คือมันมีประวัติอยู่ว่า ตอนนั้นจะสั่งช่างไข่บ้านดอนเนาะ ถูกไหมถูกแล้วช่างไข่บ้านดอน แล้วทีนี้เนี่ยบทร่างจังไข่บ้านดอนปุ๊บอีไก่ร่างตัวนู้นแบรนด์ก้องไก่ของนางสาววัน แบรนด์นั่งพร้อมไหมแต่ว่าตัวที่จังทุกตันเนี่ยเดี๋ยวขึ้นป่าไปดูตัวนู้น โอเคก็ได้แล้วนะ พอเราเริ่มสุดท้ายมาว่าจังไข่บ้านดอนแกก็ตัดแบรนด์นี้มาให้แบรนด์จังลาบ อันนี้เปลี่ยนใหม่ตามไม่แล้วนะ นะครับ หรือรี่ นิมนต์ไปเลยครับ รูปต่อไปพระอิศวรทรงโค รูปนี้แหละครับประวัติที่แท้จริง ที่แน่นอนครับ รูปนี้ ช่างกันโดนเหมือนกันครับสั่งมาพร้อมกับฤาษีแล้วก็รูปอีกหลายรูปนั้นนะครับ ในแผง ทุกคนครับเห็นชัดไหม โอเค รูปนี้มีประวัติอยู่ที่ว่า ตอนเมื่อก่อนเนี่ยจะมาแบบเป็นสีขาว สุดาอย่าเราได้ไหม เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตัวจะสีขาวแต่มีเหตุการณ์อยู่ที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเลี้ยงแมวแต่ตอนนี้แมวได้สูญหายไปเรียบร้อยแล้วนะ ถือว่าได้ประสบอุบัติเหตุนั่นเองสูญหายแล้วก็ประสบอุบัติเหตุแต่ทีนี้ คุณแมวก็ ทำวิบากกรรมก็คือ ฉี่ใส่ หน้า พระอิศวร แล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยมันแดงหมดเลยเมื่อก่อนจะมีบอกว่าสี่แยกออกได้เด่นชัดเนาะ ตัวนี้เมื่อก่อนยังกระหนกแบบว่ากระหนกโคตรรกรุงรังเลย ตรงนี้แล้วผมก็เลย ด้วยความเป็นนายหนังแล้วก็ความอยากเท่ โดยความอยากเท่ก็เลย นะครับ ไรส่วน อย่างเคยบันดอนนะครับ นะ รูปต่อไป ในแผงนางตะลุงคืนนี้ถ้าเกิดว่าเกิดความแบบว่าเหล็กๆนิดนึงในคลิปต้องขอกราบอภัยด้วย นะครับพอดีใช้กล้องโทรศัพท์ตายเนาะ เราต้องขอกราบอภัยไว้ล่วงหน้า รูปต่อไป พระพิปลายหน้าบท รูปนี้ก็ช่างไข่บ้านดอน รูปนี้มีการเทอยู่ ดอกบัวสีดำนั่น รูปนี้คือมันมีประวัติอยู่ที่ว่า พอมาช่วงไม่กี่วันเนี่ยผมอยากจะนึกเทนะ อยากจะนึกเทก็คือเอามือปลายหน้าบทเนี่ยเปลี่ยน ก็มือปลายอินมือเดี๋ยวมือปลายหน้าบทป้อม ปลายอินรูปนี้เต้อยู่แก่มือ เดี๋ยวเต้แล้วมันก็ด้วยนะเดี๋ยวรอในคลิปไม่หลักคลิปได้เลยครับ รูปต่อไป เทวดา เทวดาตัวนี้ก็ช่างเคยบันดอนเช่นกัน เนี่ยมือปลายหน้าบท ก็ไม่พลื้อก็ถือว่าเล่นในปี หน้าปลายหน้าบทรูปนี้มีความ มีแบบว่า ความหนังนิดนึงดู มือ6 นิ้ว ก็แล้วแต่ ช่างไข่บ้านดอน แบรนด์ก็แบรนด์ช่างลาบพัทลุง รูปต่อไปเอารูปไว้ก่อนรูปที่1เลยนะครับ <laughs> นี่แหละครับคืออัปเดตครั้งที่1อัปเดตที่1เนี่ยคือรูปนายวอลหรือว่านายดูวอลของจังหวัดนครศรีธรรมราช รูปนี้ก็เล่นบ้างในบางเรื่อง ถ้ารูปตลกไม่ครบนะ เล่นคู่กับนายปรับนะถ้าเล่นในปัจจุบันเล่น ถ้าภาพเล็กๆก็ขอกราบไทยด้วยนะครับ นายวอลตัวนี้ช่างเกมจังหวัดพัทลุงไม่ใช่ช่างเกมที่ปิ้นดังเด็กนะ ไม่ใช่ช่างเกมที่ปิ้นดังเด็กกับพี่น้องเออ <laughs> ตัวนี้ขนาด39เซนต่อไปนี้รูปนี้จะไปอยู่ที่ใครเดี๋ยวรอดูกันเลยครับ นะ ช่างเจมสั่งมาจากลาซาด้า มันลาซาด้า รูปต่อไปรูปนี้คู่บารมีเลย ถ้าเคยเห็นหนังเรียนสมัยก่อนสมัยอยู่โรงเรียนปฏิวัติ จะคุณรูปนี้ดี แน่รูปอะไรเลย ตานุชนี่เอง รูปนี้ถ้าใครยังจำได้คลิปช่วงแรกๆคลิปช่วงแรกๆที่ว่าผมได้ทำเจ้ายูทูบเจ้านี้ก็คือ ตานุชตัวนี้แน่นอน นะ จังตีผ่านเมานะ มีประวัติอยู่ที่ว่าเป็นรูปนั่งจุดเล็กที่ว่าได้มารูปนั่งจุดเล็กรู้สึกว่าจะมีตาเพี้ยที่ว่าจุดใหญ่แล้วก็มีรูปแต่ไม่ใช่รูปในแต่ที่ว่าอัปเดตไหมนะ รูปนี้ก็อยู่หัวโยกหูบารมีแต่ตัวนี้ไม่ได้เล่นนะ บางหัวโยกสมัครว่าไอ้นะ แต่ว่าเนี่ยได้เล่นมาว่าแต่ตาหนุ่มไม่ค่อยได้เล่น รูปต่อไป รูปนี้ก็คู่บุญอีกคู่หนึ่ง ว้าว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 บ่าวทอง นึกถึงนึกตึ้งนั่งตัวอยู่บนเตีว่า พี่ก็วิ่งแรงไว้เลยว้าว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  บ่าวทอง
มาแล้ววะ
เลยพูดได้เท่านั้นเลยครับ ในนี้ใช้ยางสายเมตรเนี่ยเอามาตำนะ นี่คืออยู่ในไซส์56นะ ตัวนี้ยอดช่างไข่บ้านดอนนะ ตัวนี้สั่งว่าให้แกใส่สูทแต่อยากจะเทนะแต่ที่เกียจเทไม่ได้กลัวว่าไม่สวย พุทธบูชา ไอ้ตัวนั้นในคลิป ไอ้คลิปแตกแป้งคลิปนั้นก็รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้แรงไปกันพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาก็ได้เลยจากกระดาวตัวไว้ทิ้งทับทิศไปยัง รู้มอกแล้วแท้ นั่นแหละครับ ความตามเมืองเนี่ยถ้าใครอยากจะฟังศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผมได้เล่าไปแล้วยัง รูปต่อไป รูปนายยอดทองนี่ครับเด่นไหม นายยอดทองเปรสีชนขออนุญาตเลยนะอย่ามาดราม่าเลย อย่ามาดราม่าเฟ้ยนะ ทอง น้องทอง น้องทอง ทอง และทองตัวนี้ไม่ต้องบอกว่าชักอะไร ดูว่าจะสวยนะแต่ ช่างไก่ย่างห้าดาวพี่น้อง ช่างไก่ดังไก่ย่างห้าดาว ตัวนี้ก็เปรตสีชนเนาะ ตัวนี้ได้อารมณ์เคร่งครึมเลยปึ้ง ตัวนี้ก็ช่างหนอห้าดาว ไอ้ชอบคนเราก็บอกเองว่าคนเรามันไม่มีวาสนาเพียงได้ยกเป็นคนเดียวในใจเจอไอ้จอง <laughs> เราเรียกตาแก้วช่างห้าดาวเหมือนเดิม โคดิโคดิโคดิควาย นึกตึ้งเบรกนี่ไงโย ไม่รู้ใส่ ตัวนี้ใส่ผ้า มันเป็นอะไรอะเสื้อกล้ามเก่าให้ ก็เลยอยู่แบบฮารุฮารังนิดนึง แต่มันมีความลับนะแต่ไม่อยากจะเปิดเลย ไม่ใช่หนังแหวกครึ่งนึงคือเส้นมันไม่เท่ากัน รูปนายบอลลา รูปนี้ ขอไปเอาใหม่นะ อภินันทนาการ จากหนังอลังการสอเอียดนุ้ย หรือหนังเต้ทรงวุฒินั่นเองครับ ตัวนี้ก็จังสีได้แต่จังโกงเนี่ยต้องจังแต่ดูจากมุกแล้วมุกมันเติมมันไม่ใช่จังโกงเหม็น ก็ลุงตีนั่นแหละ ตัวนี้ก็คือหมายตาแบบอ่อนมา